อื้อหือบ้าจริงเชียว เห็นอยู่แล้วเมื่อกี้จะยิง ยิงไม่ทัน ดันมุดหัวเข้าไปข้างในก่อนเมื่อกี้ โอ้ อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยโดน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  โดนสิครับโดนโดนโดน อืม โดนสิครับโดนโดนโดน โดนโดนโดน อืม อ้าวไม่ใช่ปลาช่อนนะครับเป็นปลาเขาเรียกว่า ปลาหลิมด้วย นี่ ตัวประมาณนี้เลยทุกคน อืมตัวใหญ่นะตัวเนี้ยดู อืมนี่นี่ เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ปลาหลิมเหรอ อืมโดนไปหนึ่งตัวนะ เจอนี่ตัวครับเจอนี่ตัว จึ๊กเข้าให้ จึ๊กเข้าให้ นี่ ได้หนึ่งตัวแล้วได้หนึ่งตัวแล้วนี่ไง อืม เจอเป้าหมายอีกตัวแล้วท่านผู้ชม เออ โดนครับ นี่ไง โอ้โห เยี่ยมเลยใส่เข้าไปในถุง โอ้วันนี้ปลาดุกก็ยิงได้นะครับนี่มีปลาดุกด้วย แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับนี่ประมาณนี้ครับ ปลาดุกเนาะ ชุบ นี่ปลาดุกไซส์น่ารักนะฮะไซส์ไม่ใหญ่นะ เห็นมันมาก็ซัดเลยฮะ วันนี้เปลี่ยนแนวบ้างนะครับพี่น้องวันนี้มาจับกบครับนี่ นี่เห็นไหมครับกบกบ จับนี่ได้ตัวแล้วนี่ วันนี้เปลี่ยนแนวมาจับกบมั่ง <laughs> กบอะไรไม่รู้นะฮะนี่ตัวเล็กๆครับ จับได้ อีกหนึ่งตัว นี่ไงนี่ เฮ้ยมีตรงนี้หนึ่งตัวเห็นไหมนี่นี่ ตรงนี้ นี่ ใส่เข้าไป จับหมดครับ เอ้า กระโดด นี่ไง เจอเลขหนึ่งโต มันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆนี่ตรงนี้ นี่จับจิ๊บโอ้ย คิดเอาแล้วว่าใช่ต้องใช้แน่ๆนี่ นี่ ไม่ใช่กบนะครับมันเป็นเขียดนะทุกคน มันเป็นเขียดนะครับอันนี้เห็นไหม อืม อืมนี่ครับได้ตัวตัวไม่ใหญ่มากนี่ เขียดนะฮะ นี่เขียดบ้านผมมันก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับเพราะว่าเขามาจับกันทุกคนเห็นไหมทุกคน นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่ตัวประมาณนี้เนาะ นี่ โอเค จับเข้าไป มัด นี่ได้แล้ว นี่ไง อีกหนึ่งโต แล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้ นี่ นี่ ตัวนี้มันเข้าไปข้างในนะต้องดึงมา คิดเอาแล้วว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆนี่ ตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆนี่ นี่ นี่ไง ได้อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เอ้าจับพลาดนี่หว่า อืม เขียดนะ ปลาด้วยนะครับปลานี่ครับปลาที่ไปยิงเมื่อกี้ ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะอย่างละนิดอย่างละหน่อย พอแล้วครับ พอกินเนี่ยยิงแค่พอกิน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วก็จะนอนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ